สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิพามาเบิ่ง ต้นมะฮอกกานีนะครับเนาะเป็นไม้ต่างประเทศเนาะแต่ว่าสามารถปลูก ทุกพื้นที่นะครับเนาะในประเทศไทยเฮาได้นะครับเนาะแต่ว่าบ่แม่นจะโตทุกพื้นที่เด้อนะครับเนาะอ่าผู้ใดปลูกมะฮอกกานีนะครับเนาะควรปลูกไว้นะครับเนาะไกลจากสิ่งปลูกสร้างจากบ้านเฮานะครับเนาะเพราะว่าหากเขาเบิ่งโลด นะครับเนาะหากเขางัดขึ้นมานะครับเนาะคาปลูกใกล้บ้านเนี่ยงัดบ้านแน่นอนนะครับเนาะงัดปูนเฮาแน่นอนนะครับผมก็ปลูกอยู่นี่ครับมะฮอกกานีประมาณสี่ปีกะต้นใหญ่แน่นะครับเนาะอ่าซ้ำแขนนะครับใหญ่กว่าขากะหลายนะครับเนาะใหญ่ซ้ำแขนก็หลายนะครับเนาะแต่ว่าจะงามส่วนมากคือจะใหญ่ นะครับเนาะมีแต่ไม้อ่าใหญ่เพราะว่าเขามักพื้นที่นี่แน่นะครับก็คืออ่ามีน้ำขังแน่นะครับเนาะอ่าอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะแล้วก็ อ่า น้ำนะครับขาดแน่อยังประมาณเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้มะฮอกกานีใหญ่นะครับเนาะอ่าสำหรับพื้นที่ของผมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโน้นๆเลยนะครับเนาะหน้าฝนน้ำแฉะนะครับเนาะหน้าแล้งบ่มีน้ำบ่โตนะครับเนาะสำหรับมะฮอกกานีผมที่ผมปลูกนี่ก็คือ อ่าเป็นมะฮอกกานีที่ผมซื้อมานะครับเนาะอ่า หลายปีแล้วละสี่ปีแล้วปลูกลงดินไว้นะครับเนาะก็พามาเบิ้งนะครับสำหรับมะฮอกกานีเนี่ยผมเบิ้งนะครับมะฮอกกานีที่มีอยู่นะครับใหญ่กว่าเกือบทุกไม้ที่ว่า ผมมีนะครับประดู่สักพยุงยางนาตะเคียนนะครับเนาะพยอกพยอมนะครับมะฮอกกานีใหญ่กว่า นะครับเนาะเนี่ยเป็นมะฮอกกานีเนาะ นะครับเบิ้งโลดนะครับมะฮอกกานี สี่ปีนะครับเนาะใหญ่กว่าต้นขาผมแตกใบดีนะครับเนาะ ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับผมพื้นที่นี่นะครับเนาะเป็นพื้นที่หึมน้ำนะครับเนาะผมบอกเลยว่าถ้าปลูกพื้นที่หึมแบบคือผมนะครับเนาะต้อง เอายกโคกเท่านั้นนะครับเนาะอันนี้มันอยู่สูงซื่อเด้นะครับเนาะอยู่ต่ำๆตายหมดนะครับมะฮอกกานีที่ผมเคยปลูกเนี่ยแถวนี้นะครับเนาะ อ่ามะฮอกกานีอย่างหน้ามะฮอกกานีอย่างหน้าขนาดอย่างหน้าก็ยังตายเพราะว่า มันหึมน้ำแห้งนะครับเนาะน้ำท่วมขังท่วมรากเขานะครับเนาะก็เลยเฮ็ดให้ต้นไม้เขาตายนะครับเนาะเขาก็เบิ่งดีๆถ้าจะปลูกต้นไม้เนาะก็คนยกล่องนะครับเนาะเบิ่งพื้นที่เขาพร้อมว่าหน้าฝนน้ำท่วมขังบ่นะครับหน้าแล้งมันเป็นจังไดนะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนั้นสำหรับอ่ามะฮอกกานีที่ผมปลูกนะครับเนาะกะใหญ่กะโตกะงามครับผมปลูกในพื้นที่ขอนแก่นนะครับใหญ่ก็มู่พุ่นละ นะครับเนาะใหญ่ก็ หลายฝ่ามืออยู่นะครับเนาะปลูกสี่ปี นะครับเนาะเนี่ยนะครับใหญ่ก็แขนพุ่นละนะครับไม้มะฮอกกานีสี่ปีกะ ถามว่าตอบโจทย์บ่ก็ตอบโจทย์ครับผมเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับเนาะ ก็ มีนะครับเนาะมะฮอกกานีหลายๆต้นที่ยังหลงเหลือในพื้นที่ผมนะครับเนาะอันนี้ฝั่งนี้ก็คือพื้นที่ประมาณไร่เศษๆแต่ว่าปลูกบ่ถึงไร่ดอก แต่ว่าก็ต้นมะฮอกกานีก็หลายต้นอยู่ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยนะครับเนาะเนี่ยมีต้นใหญ่ต้นน้อย มะฮอกกานีนะครับเนาะเป็นไม้ต่างประเทศก็จริง แต่ว่าโตไวนะครับไม้ก็อ่าใช้ได้นะครับเนาะเฮ็ดกีตาร์กีตาร์หรือว่าเป็นไม้ที่แข็งประมาณนึงนะครับเนาะอ่าแกร่งประมาณนึงนะครับเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ อ่าถือว่าแกร่งเลย แต่ว่าก็เป็นไม้ที่อ่า ทนนะครับสภาพอากาศของพื้นพื้นที่เขาได้อยู่นะครับเนาะก็สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่นั่นแหละนะครับเนาะผมก็มีให้เบิ่งนะครับมะฮอกกานีเนี่ยก็มีติดหัวติดสวนไว้ แต่ว่าผมก็บ่มักปานใดดอก เพราะว่ามันเป็นไม้ต่างประเทศนะครับ ก็ปลูกไว้เพราะว่ามีมันมีมะฮอกกานี ใครเนี่ยก็ดีกว่ามันบ่มีนะครับเนาะก็ปลูกเพื่อที่จะ อ่าไว้จะอาจจะแปรรูปหรือว่าไว้แต่ นะครับเนาะเป็นไม้ที่สามารถพาหมู่โตได้นะครับเนาะเป็นสลับไม้มะฮอกกานีเด้อนะครับเนาะก็หลายเติบอยู่นะครับเนาะก็ปลูกไป เนาะก็ปลูกไปเพื่อที่จะ อ่าให้ป่าเฮามันเต็มนะครับเนาะไม้ป่าเนาะนะครับเนาะก็ อ่ามีไว้นะครับเนาะอ่าเพราะว่าไม้มะฮอกกานีนะเป็นไม้ที่เจริญเติบโตนะครับเร็วนะครับอ่าผู้ใดอยากได้ป่าเร็วก็ปลูกนี่ละมะฮอกกานีนะครับเนาะแกมกับต้นกระถินเทพาหรือกระถินนรงค์ไป เพราะว่าต้นกระถินนรงค์กระถินเทพาเนาะใหญ่จริงเนาะแต่ว่านะภายในสิบ สิบห้าปีต้องตัดออก เพราะว่ามันโกนเนาะไม้มะฮอกกานีบ่โกน สามารถมีอายุหลายได้ถึงหลายร้อยปีนะครับต่างประเทศกับไม้เพิ่นใหญ่รุ่นคนโอบบ่ได้พุ่นละนะครับผู้ใดที่เพิ่นมีปลูกมะฮอกกานีที่เป็นพื้นที่ของเขานะครับเนาะเฮาก็ปลูกไปเพราะว่าไม้มะฮอกกานีเป็นไม้ที่ใหญ่เร็ว นะครับเนาะใหญ่แข่งกฐินเทพากฐินนรงค์ได้พุ่นละ เนาะครับเนาะมันก็เป็นในลักษณะแบบนั้นก็ฝากไว้นะครับ ว่าผู้ใดอยากจะปลูกมะฮอกกานีก็ ลองหามาปลูกเบิ้งนะครับเนาะผมก็ลองหามาปลูกเบิ้งนะครับเนาะก็ตอบโจทย์อยู่นะครับเนาะแต่ว่ามันก็มีบางพื้นที่ที่ผมปลูกมะฮอกกานีนะครับบ่ได้ผล แต่ถ้าปลูกไว้เอามองที่เอาง่ายๆว่าบ่หึมน้ำเนาะครับเนาะก็โอเคนะครับเนาะโอเคว่าได้ผลอยู่นะครับถึงอ่าบางต้นนี่สีซ้ำแขนนะครับเนาะเนี่ยซ้ำแขน แต่ว่ามันก็ชะลุดนะครับเนาะเป็นไม้ที่ได้เนื้อไม้หลายเนาะครับเนาะอ่าเป็นที่ไม้เนี่ยมอกกะนี้นะผมปลูกนะส่วนมากนะครับเนาะในพื้นที่ผมสี่ปีเนี่ยครับ พะดุงนะครับเนาะตะเคียนยางหน้ามะฮอกนะครับพะยอมนะครับตะเคียน อ่าโอ้ยหลาย นะครับต้นดอกต้นแดงมะฮอกกานีตอบโจทย์ที่สุดนะครับเนาะใหญ่ก็มูสูงก็มูนะครับเนาะพื้นที่ถามว่าเหมาะสมบ่กะมันน่าจะปลูกได้ทุกพื้นที่ เดี๋ยวผมพาไปเบื้องทีมอกะนี้บ่ใหญ่บ่โตกับมีคือกัน แต่ว่าก็ปลูกได้ทุกพื้นที่ครับ แต่ว่าบ่ได้โตได้ทุกพื้นที่นะครับเนาะ อันนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับเนาะที่ผมปลูกไม้มะฮอกกานีไม้มะฮอกกานีผมสี่ปีได้ซ้ำนี่ละนะครับเนาะบ่ทันได้เพียงอกอยู่นะครับเนาะก็ปลูกนะครับเนาะสองสามร้อยต้นคือกัน แต่ว่าไม้ตะเคียนยางนาไม้ป่าของประเทศเฮาเนี่ยใหญ่ดีกว่านะครับเนาะมันเป็นพื้นที่ที่อ่าสูงดอนนะครับเนาะแต่ว่าชุ่มน้ำเวลาหน้าฝนนะครับไม้มะฮอกกานีบ่มักนะครับเนาะถ้าจะมักคือต้องยกร่องให้เขามั้งนะครับเนาะตายกะมีคือกันนะครับเนาะไม้มะฮอกกานีนะครับสองสามร้อยต้นนะครับเนาะเหลือสามสี่ต้นนี่ละนะครับในพื้นที่ที่มันบ่เหมาะสมเด้อบ่เหมาะสมก็คืออ่าชุ่มน้ำนะครับเนาะบ่ยกร่องให้เขานะครับเนาะแต่ว่าไม้ตะเคียนเหลือหลายนะครับเนาะไม้ยางนาเหลือหลายนะครับเนาะไม้พยุงนะครับเติบโตดีนะครับเนาะแต่ว่าพยิงนะครับเนาะแต่ว่ามะฮอกกานีน่ะบ่ตอบโจทย์นะครับเนาะบ่คือไม้พยุงนะครับเนาะบ่คือไม้ตะเคียนนะครับเนาะไม้ป่าของประเทศเฮานะครับเนาะไม้พยุงนะครับเนาะอาเติบโตได้ทุกพื้นที่กะผู้ใดปลูกเอียงกะซามกะมีพยุงแน่นะครับเนาะมะฮอกกานีแน่ตะเคียนแน่ยางนาแน่ก็ปลูกปนๆกันไปนะครับเนาะกะจังไดนะครับไม้ต่างประเทศกะบ่สามารถสู้ไม้ในประเทศเฮาได้ดอกเนาะนะครับเนี่ยนะครับเหลือบ่กี่ต้นดอกนะครับเนาะเนี่ยเจริญเติบโตบ่นะครับก็จังที่เห็นนี่แหละครับไม้สี่ปีนะครับหอดบ่เพียงหน้าอกนะครับเนาะไม้ยางนาสี่ปีเนาะท่วมหัวมาแล้วเนาะครับเนาะอ่าพยุงสี่ปีก็ท่วมหัวมาแล้วนะครับเนาะประดูปีหนึ่งสองปีนะครับเนาะก็ท่วมหัวนะครับเนาะแต่ว่าไม้มะฮอกกานีก็บ่ได้ตอบโจทย์ผมนะครับเนาะสำหรับพื้นที่ดอนนะครับเนาะแล้วก็ชุ่มน้ำสำหรับหน้าฝนนะครับเนาะก็เอามาให้เบิ่งนะครับว่าไม้มะฮอกกานีนะครับปลูกได้ทุกพื้นที่ครับผม แต่ว่าบ่ได้ง่ายทุกพื้นที่นะครับเนาะผู้ใดอยากจะอ่ามีไม้มะฮอกกานีในพื้นที่นะครับเนาะเพราะว่าไม้มะฮอกกานีเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับเนาะโตเร็วเจริญเติบโตดีนะครับเนาะเฮาก็นำหามาปลูกเบิ่งแต่ว่าก็เบิ่งพื้นที่ของเฮาพร้อมนะครับเนาะบ่แม่นว่าจะปลูกแต่ไม้มะฮอกกานีเฮาควรจะปลูกหลากหลายไม้นะครับเนาะเนี่ยเบิ่งโลดนะครับไม้มะฮอกกานีสี่ปีนะครับเนาะใหญ่ขนาดใดนะครับเนาะเพียงขาเข้าครับผมเพียงขาเข้าแล้วก็ตายไปส่วนหลายนะครับหลายร้อยนะครับเนาะอ่าเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับสำหรับการปลูกไม้ป่าไม้มะฮอกกานีไม้เติบเร็วนะครับเนาะเฮาปลูกเฮาก็ปลูกในทุกพื้นที่นั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งว่ามันใกล้ชายคานะครับดันมาดันเฮียนเฮาบ่เพราะว่าหากเขานะครับอ่ามันดันบ้านนะครับเนาะเขาจะเริ่มเติบโตแล้วหากหลายนะครับเนาะหากเขาจะลอยขึ้นจากดินนะครับเนาะก็ฝากเป็นแนวทางสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับปลูกไม้มะฮอกกานีเด้อปลูกได้ทุกพื้นที่ครับผมเพราะว่าจะเป็นชุ่มน้ำเป็นดอนเป็นโคกเป็นโนนเนาะแต่ว่าถ้า ปลูกนะครับอ่าหมองใดที่มันน้ำหลายๆนะครับเนาะอ่าหมองใดที่หน้าฝนแล้วน้ำมันท่วมขังนะครับเนาะเขาก็ควรยกร่องยกโคกให้เขานะครับเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ